มาแล้วทุกคน ใช่วันเพ็ญไหม อะไรนะวันเพ็ญ โกหก โกหกอะไรวันเพ็ญ วันเพ็ญมาบอกว่าผมโกหกวันเพ็ญ
เจ้าเคยบอกข้าว่าเจ้าจะปล่อยสามีข้าออกมา
สามีจะปล่อยออกมา คือวันเพ็ญครับ ผมจะอธิบายให้วันเพ็ญฟังนะ ผมต้องให้เพชรอยู่ข้างในไปก่อนนะ
นี่จะเป็นเดือนแล้วที่ข้ารอ
โอ้ วันเพ็ญ
ชีวิตของข้าต้องมาลำบาก เจ้ารับปากข้าว่าเจ้าจะช่วย
ผมก็ช่วยอยู่นี่ไงวันเพ็ญ
ไป
อุ๊ย ทุกคน จู่ๆวันเพ็ญเกิดอาการอะไรก็ไม่รู้นะ เฟี้ยงไม้ใส่ผมเนี่ย วันเพ็ญ
ไป
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ ก็วันนี้ที่ผมต้องเข้าป่ามาเนี่ย ก็เพราะว่าผมเองเนี่ยมีนัดกับวันเพ็ญนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าวันก่อนที่ผมไปเนี่ย ผมไปเจอวันเพ็ญกับพี่ชายของเขานะ ซึ่งก็มาหาของป่ากันนะ ซึ่งเป็นหน่อไม้พวกเห็ดอย่างเงี้ย เพราะว่าพี่ชายของวันเพ็ญเนี่ย เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่หน่อไม้ออก เห็ดออก เขาก็ต้องมาหานะ ก็วันนี้ที่เขานัดผมมาเนี่ย เขาจะให้ผมมาคุยอะไรกับเขาไม่รู้นะ วันเพ็ญเนี่ย ก็เขาบอกว่าห้ามให้พี่ชายของผมมานะ ให้ผมมาเพียงคนเดียว ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร จริงๆเนี่ย ผมบอกว่าถ้าจะคุยกันก็ไปคุยกันที่บ้านของผมก็ได้นะ เขาบอกเขาไม่ตกลงที่จะไปบ้านผมนะ ก็ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่กล้าไปนะครับทุกคน ก็ผมก็งงเหมือนกัน ก็ไม่เป็นไร ไหนๆวันนี้ผมมาได้พักหนึ่งแล้วก็จะเข้าไปหาวันเพ็ญนะ ซึ่งวันเพ็ญเนี่ยเหมือนผมดูจากสีหน้าเขา จากที่ผมไปเจอวันนั้นเนี่ย รู้สึกจะยังไงทุกคน แบบหงอยๆอะนะ เหมือนเหม่อลอยคิดอะไรอยู่สักอย่างนั่นแหละทุกคน ไป ก็ทุกคนครับ ก่อนจะรับชมคลิปนี้ ผมขอกำลังใจจากพี่ๆคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ ดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคน เพื่อเป็นแรงผลักดันให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ให้กับพวกพี่ๆทุกคนเนี่ยได้รับชมกันต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไปทุกคนก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคน ไปเดินทางกันไปหาวันเพ็ญกันเลยดีกว่า ไป ครับทุกคน ตอนนี้ผมเองก็เริ่มเดินทางต่อแล้วนะ ซึ่งจะไปหาวันเพ็ญ ไม่อยากให้จะเสียเวลาไปมากกว่านี้แล้วนะครับทุกคน เพราะว่าวันนี้ผมเองก็ต้องไปในตัวเมืองอีกนะ ซึ่งเป็นธุระส่วนตัวนะครับ ก็เลยเข้าป่ามาแต่เช้าเลยนะทุกคน เพื่อที่จะมาคุยกับวันเพ็ญนะ ว่าเขาเนี่ยมีเรื่องอะไรให้ผมช่วย หรือมีเรื่องทุกข์ใจอะไรหรือเปล่าถึงอยากคุยกับผมนะ ก็มาคุยกับเขาไปเลย จะได้รู้เรื่องนะว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มนะ ก็ตอนนี้ต้องรีบเดินทางนะทุกคน ผมเองก็ต้องรีบขึ้นมาแต่เช้าเลยนะ กลัวว่าถ้าขึ้นมาสายเนี่ยจะไม่ทันการนะ นี่ก็เพิ่งจะเป็นเวลา 7 โมงกว่าเองนะ ก็ถึงในป่าละ ต้องบอกเลยว่า หน่อไม้ก็ขึ้นค่อนข้างเยอะนะ ในบริเวณที่พวกวันเพ็ญอยู่นะ นัดผมที่เดิมนะทุกคน วันที่มาเจอกันนะครับ ก็ทุกคนครับ อาจจะมีพักบ้างนะช่วงเดินทาง เพราะว่าผมเองก็คงจะเดินตลอดระยะทางคงไม่ไหวนะ เสียงน้ำเนี่ยค่อนข้างดังมากๆเลยนะ ผมเองก็ยังไม่เคยไปที่ของวันเพ็ญแบบที่ประจำของเขาเลยนะ เดี๋ยวผมจะขอไปเยี่ยมดูที่เขาอยู่กันบ้างนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคน คนได้ยินอะไรไหม ผมเองก็เดินทางมาได้อีกพักใหญ่ๆแล้วนะ ตอนนี้ต้องขอหยุดตรงนี้สักครู่นึงก่อนเพื่อนั่งพักนะครับทุกคน เราเองเนี่ยก็ไม่ได้มีพละกำลังอะไรที่จะเดินได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะ เราก็ต้องเดินไปพักไปนะทุกคน แล้วก็ป่าที่นี่อุดมสมบูรณ์มากๆ ทุกคนใช่ไหม ต้นไม้นานาพันธุ์ก็เยอะมากๆเลยนะ ไปทุกคน เดินทางกันต่อนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็ต้องเริ่มเดินทางต่อแล้วนะ ก็ไม่อยากพักนานเท่าไหร่ ก็พอพักหายเหนื่อย ก็ต้องเริ่มเดินทางต่อนะ เฮ้ย เมื่อสักครู่เหมือนมีเสียงอะไรเลยนะ จากบริเวณข้างหน้านะ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใครทุกคน นะ คนได้ยินไหม ผม ก็ต้องบอกเลยว่า ก็เอาเรื่องอยู่นะทุกคน ในการเดินป่าไปหาวันเพ็ญเนี่ย ผมเองก็บอกกับเขาว่าให้เขาไปบ้านผม เขาก็ไม่ยอมนะ เขาอยากให้ผมมาคุยกับเขาที่นี่ เราก็เห็นใจเขานะ เขาอยู่กันกับลูกกับเขาสองคน รวมถึงตัวพี่ชายของเขาก็อยู่กับเขาด้วยเหมือนกัน แต่ไม่ได้อยู่ตลอดนะ ที่เขาพูดกันวันนั้น ก็จะมาดูพี่ชายเป็น เอ้ย พี่ชายเนี่ยของวันเพ็ญก็จะมาหาเป็นบางวันนะ ไปทุกคน เดี๋ยวเริ่มเดินทาง ผมก็จะหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าถึงจุดตรงที่ผมไปรอ หรือไปถึงก่อนวันเพ็ญก็จะรอตรงนั้นนะ เพราะว่าเขาให้ผมเองเนี่ยมารอตรงจุดนั้น เดี๋ยวเขาเดินออกมาหาผมนะ ไป ก็ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเองเนี่ยเดินทางไปจะถึงจุดที่ได้นัดกับวันเพ็ญไปแล้วนะครับทุกคน ก็ต้องบอกเลยว่ากว่าจะถึงจุดตรงนี้ได้ก็ใช้เวลาเกือบหลายชั่วโมงเลยนะ ก็ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา 10 โมงกว่าละ ผมเองก็เดินทางมาเนี่ยตั้งแต่เช้าเลยนะ เพิ่งจะถึงจุดตรงนี้ก็ตอน 10 โมงกว่านะ โอ้ย อ่อนล้าอ่อนเพลียมากๆ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย วันเพ็ญเดินมาถึงยัง ส่วนผมเองเนี่ย เดินมาถึงจุดที่นัดกับวันเพ็ญไว้แล้วนะ ฟังจากเสียงผมก็น่าจะรู้นะว่า เหนื่อยจริงๆ นะครับ แมลงนี่ก็ตอมอย่างเดียวเลย ตกใจเลย นี่นะทุกคน ถึงแล้วนะ ตอนนี้ถึงจุดที่จะนัดคุยกับวันเพ็ญก็จุดตรงนี้เลยนะทุกคน ไฟกองนี้ก็น่าจะเป็นที่ผมเคยมาก่อไว้นะ ก็วันก่อนที่ผมมา ผมก็มานั่งก่อไฟตรงนี้ไว้นะ หรือจะมาแล้วหรือเปล่าทุกคน เสียงมาจากข้างล่างนั่นน่ะ มากันสองคนหรือเปล่า เสียงเหมือนเดินคุยกันมาเรื่อยๆ เลยนะ ข้างล่างนั่นนะทุกคน นะ ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวช่วงระหว่างรอผมขอทำการก่อไฟก่อนดีกว่า ไล่ยุงไล่แมลงนะทุกคน ไป เสร็จ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกที ช่วงก่อไฟผมคงจะไม่ได้ถ่ายนะ ไม่อยากให้มันเสียเวลานะ มันจะทำให้ทุกคนเนี่ยเบื่อกันนะ ถ้าดูช่วงก่อไฟเนี่ยนะครับทุกคน ไป ครับทุกคน ก่อนที่จะจุดไฟเมื่อสักครู่เนี่ยนะ ผมเหลือบมาเจอจุดตรงนี้ ผมคิดว่าเป็นเห็ดโคน ที่ไหนได้ เป็นเห็ดเมาทั้งนั้นเลยนะ แต่ลักษณะมันเนี่ยคล้ายๆ เห็ดโคนมากเลยนะ ว่าดูจากไกลๆ เมื่อสักครู่เนี่ยก็แอบตกใจนะ เมื่อกี้เนี่ยคิดว่าเห็ดโคนนะครับทุกคน ผมรีบมาตรงจุดนี้เลยนะ เพื่อมาดูว่ามันใช่เห็ดโคนหรือเปล่า แต่มันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดนะทุกคน เห็ดเมาทั้งนั้น ก็ผมเดินเข้ามาดูนะ เผื่อจะเจออย่างที่เราคิดไว้สักเล็กน้อยนะ แต่ก็ความหวังพังทลายลงนะทุกคน ขึ้นเยอะมากๆ เห็ดเมาเนี่ย ไปทุกคน เดี๋ยวผมเองจะขอไปทำการก่อไฟก่อนดีกว่านะทุกคน ตอนนี้เหมือนจะยุงเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วนะ ไป ทุกคน ตอนนี้ก็ผมเองเนี่ยไปเข้าห้องน้ำมาเมื่อสักครู่นะ ผมเองก็ก่อไฟไว้ทุกคน ผมเองก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ปวดท้องมากๆ ก็เลยไปขอเข้าห้องน้ำก่อน ตอนนี้ก็ไฟกลับมาเนี่ยก็เกือบดับแล้ว ก็เลยรีบกลับมาสุมไฟก่อนนะ นี่ ก็ต้องก่อให้มันติดนะทุกคน เพราะว่ายุงเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆ เลยทุกคน เสียงอะไรวะทุกคน ทุกคนได้ยินไหม เสียงดังมากๆ เลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไร อ่ะ ทุกคน เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนดีกว่านะครับทุกคน เพื่อที่จะสะดวกในการทำงานตรงจุดนี้ก่อนนะครับทุกคน ไป นะครับทุกคน เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้เลยนะ ซึ่งผมเองก็จะรอวันเพ็ญออกมานะ นั่งข้างๆ กองไฟเนี่ยทุกคน เพื่อที่จะไล่ยุงได้ดีๆ หน่อยนะ เสียงอะไรไม่รู้นะ เป็นพวกหาของป่าหรือเปล่า พวกนายพรานอย่างเงี้ยนะทุกคน เสียงดังลั่นป่าเลยนะ ต้องรอวันเพ็ญออกมานะครับทุกคน ตอนนี้ครับผมคิดว่าเขาก็คงจะเดินมานั่นแหละ แต่ยังมาไม่ถึงหรือเปล่า ทำควันไว้เยอะๆ ทุกคน เพื่อที่จะไล่ยุงได้ดีๆ นะทุกคน ควันเนี่ยตัวดีเลยที่ทำให้ยุงเนี่ยไม่มากัดเรานะ วันเพ็ญมาแล้วทุกคน ใช่วันเพ็ญไหม อะไรนะวันเพ็ญ โกหก โกหกอะไรวันเพ็ญ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
บอกข้าว่า
ฮะ อะไรนะ ผมไม่ได้โกหกวันเพ็ญอะไรเลย วันเพ็ญเป็นอะไรเนี่ย วันเพ็ญ สามี วันเพ็ญ ผมไม่เข้าใจ วันเพ็ญออกมาคุยกับผมข้างนอกให้รู้เรื่องดีกว่า ผมงงกับวันเพ็ญไปหมดแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ จู่ๆวันเพ็ญมาบอกว่าผมโกหกวันเพ็ญ
เจ้าเคยบอกข้าว่าเจ้าจะปล่อยสามีข้าออกมา
สามีจะปล่อยออกมา คือวันเพ็ญครับ ผมจะอธิบายให้วันเพ็ญฟังนะ ผมต้องให้เพชรอยู่ข้างในไปก่อนนะ ปรับพฤติกรรมมัน เราไม่ได้ทำร้ายอะไรมันนะ
แล้วเมื่อไหร่ชายกิจ
ก็ต้องรอเวลาวันเพ็ญ ผมก็บอกไปแล้วไงวันนั้นที่ผมมาหาวันเพ็ญเนี่ย
ไม่ได้แล้ว ลูกของข้าต้องการพ่อ
วันเพ็ญ มันก็ต้องรอเวลานะ รอให้มันเนี่ยสำนึกได้ เดี๋ยวมันก็ถูกปล่อยออกมาเอง
ผัวข้าสำนึกได้ เชื่อ ข้าเชื่อในตัวของ
ผมก็คิดว่าไอ้เพชรคงจะสำนึกได้นะครับ ถ้ามันเข้าไปอยู่ข้างในนั้นแล้วเนี่ย ผมไม่ได้โกหก ผมก็พยายามให้ผู้นำโพงเนี่ยลดโทษให้แล้วนะ เขาก็พยายามทำให้มันเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของมันอยู่แล้ววันเพ็ญ
แต่เจ้าผิดสัญญากับข้า
ผมไม่ได้ผิดสัญญา ผมกำลัง
เจ้าโกหก
วันเพ็ญ วันเพ็ญอย่าใช้อารมณ์ตัดสินนะวันเพ็ญ วันเพ็ญต้องใช้เหตุผลหน่อย เราคุยกันแล้วนะว่าเราจะใช้เหตุผล มีสติมากกว่านี้นะ อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินวันเพ็ญ
แต่เจ้ามาโกหกข้าว่าเจ้าจะช่วย
ผมก็พยายามช่วยอยู่แล้วไง
มาเท่าไหร่แล้วชายกิจ นี่จะเป็นเดือนแล้วที่ข้ารอ
โอ้ วันเพ็ญ
ชีวิตของข้าต้องมาลำบาก เจ้ารับปากข้าว่าเจ้าจะช่วย
ผมก็ช่วยอยู่นี่ไงวันเพ็ญ
ข้ากับลูกต้องมาลำบาก เจ้าไม่เห็นใจข้าหรือไง
ถ้าผมไม่ช่วยวันเพ็ญตั้งแต่ทีแรก ผมก็คงปล่อยวันเพ็ญทิ้งไปแล้วนะ อันนี้ก็ช่วยวันเพ็ญเต็มที่เหมือนกัน แต่วันเพ็ญมาบอกผมว่าผมเนี่ยไม่ทำตามสัญญา ผมทำตามสัญญาที่พูดไว้ทั้งหมด
ฟังอะไรทั้งนั้นเลยชายกิจ เจ้าไม่ต้องพูด ข้ารู้ว่าเจ้าไม่จริงใจกับข้า ไป
อุ๊ย ทุกคน จู่ๆวันเพ็ญเกิดอาการอะไรก็ไม่รู้นะ เฟี้ยงไม้ใส่ผมเนี่ย วันเพ็ญ
ไป
ถ้าวันเพ็ญยังใช้อารมณ์ตัดสิน วันเพ็ญก็ต้องอยู่คนเดียว ผมจะไม่คอยช่วยเหลือวันเพ็ญละ ก็ต่างคนต่างอยู่เลยนะ ทุกคน ก็เราช่วยเขาเต็มที่ แต่เขากลับมาบอกว่าเราไม่ช่วยเขา ไม่ทำตามที่เราพูดไว้กับเขา ไหนๆ ก็พูดถึงขนาดนี้ละ ถ้าคิดว่าผมไม่ช่วยเขา ผมก็จะไม่ช่วย โอเค ผมผิดคำพูด ถ้าผมผิดคำพูด วันเพ็ญก็อยู่คนเดียวไปเถอะ ผมไม่คอยช่วยเหลือวันเพ็ญละ ผมอุตส่าห์ช่วยวันเพ็ญขนาดนี้ อาการเริ่มหนักขึ้นแล้วนะทุกคน โอเค ผมไปก็ได้ แต่ก็อย่ามาขอความช่วยเหลือจากผมนะวันเพ็ญ
ถ้าผัวข้าไม่ได้ออกมา พวกเจ้าตายแน่
ขู่กันแบบนี้ ไปแล้วนะทุกคน ช่างเถอะนะทุกคน ก็ทุกคนครับ ต้องบอกเลยว่าวันเพ็ญเนี่ย ไปโกรธไปอะไรมาก็ไม่รู้นะ ใช้อารมณ์ตัดสินอย่างเดียวเลย ผมเองก็พยายามอธิบายให้เขาฟังนะครับทุกคน แต่ก็ไม่ฟังอะไรเลย อยากจะเจอแต่ผัวของตัวเองนะ ซึ่งผัวของตัวเองเนี่ยก็รับโทษอยู่นะที่กระทำลงไปแบบนั้น ก็ทุกคนครับ เดี๋ยวผมเองจะขอเดินทางกลับละ วันนี้มาให้พูดคุยกับเขาเพื่อที่จะช่วยเหลือเขานะ แต่เขากลับมาพูดแบบนี้กับผม ผมเองก็รู้สึกไม่ค่อยจะโอเคนะ เดี๋ยวขอดับไฟแล้วก็เดินทางกลับดีกว่า เพราะว่าผมเองต้องกลับไปทำธุระส่วนตัวเหมือนกันนะครับทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจผมและรับชมคลิปจนจบนะครับทุกคน ก็ไว้พบกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวปิดคลิปและเดินทางกลับก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน